ต้อยที่เอาเพลงพ่อท่านไป
ใช่ใช่
ร้อง
ค่ะเขาทราบว่าพ่ออยู่เขารีบขออนุญาตมากราบ
ใช่ครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเขาเลื่อนสอนบ่ายโมงเขาบอกว่าผมขออนุญาตมากราบได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย ก็ด้วยพลังแรง เขาบอกห้านาทีสิบนาทีก็ได้ครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยวผมไปกราบที่อุบลก็ได้ครับก็จะ
มาได้ก็ดีแล้วมาได้ ดีรอส่งรถ
คือรายการ The Golden Song อะครับ <coughs> ผมก็ อยากเข้าประกวดก็เลยแต่ชอบเพลงนี้ตั้งนานแล้วก็เลยเลือกเพลงนี้ครับ <coughs> แต่ด้วย
เลือกเพลงอะไร
ผู้ครองรักครับ
ความรัก
ผู้ครองรักแต่ด้วยความที่ ยังไม่พร้อมก็เลยช่วงนั้นเป็นไข้เลือดออกเป็นไข้เลือดออกซะก่อนก็เลยทำให้ ต้องรอถึงซีซั่นหน้านะครับ ก็
อ้าวไปไม่มีปัญหาอะไร ตามสบาย
<laughs> แต่ดีแต่ดีใจที่ได้มามาขออนุญาตพ่อท่านก่อนเพราะครั้งตอนแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
อืม
ขอพ่อท่าน
จะยังไม่ได้ขออนุญาตใช่ไหม
ครับก็ชอบเพลงนี้มากผมแบบ
อ้าว
แบบเป็นเป็นเวอร์ชั่นที่ที่ชอบนะคุณ พ่อท่านอยากฟัง
เอ่อดนตรีที่คุณหนึ่งพอดีเขามีซาวให้ก็เลยว่าได้โอกาส
ที่ ดนตรีเพราะว่าเพราะว่าผม ผมได้ซ้อมบนเวทีแล้วแล้วก็หลังจากนั้นน่ะหลังจากซ้อมเสร็จน่ะ ใครเป็นไข้เลือดออกป่วยเข้าโรงพยาบาล เลยต้องสละสิทธิ์ไม่ได้ขึ้นร้อง อาจจะเป็นแบบว่าบารมียังไม่ถึง <laughs> บารมีแบบบุญบุญไม่ถึงที่ได้ร้องเพลงนี้หรือเปล่า เลยต้องอาจจะต้อง
คือคือจริงๆวันเนี้ย
ต้องมาขออนุญาตพ่อก่อน
ตั้งใจจะโทรถามอาการเขาเพราะทราบตั้งแต่ป่วยไข้เลือดออกก็ยังไม่มีโอกาสได้คุยกับเขาพอเขาทราบว่าพ่อท่านอยู่สันติเขาบอกผมขออนุญาตมากราบได้ไหมครับช่วยประสานให้ผมทีเราก็เลยขออนุญาตเรียนปรึกษาท่านทางท่านบัญชา
ครับ ผมไปประกวดด้วยกันกับพี่เปิ้ลนะครับพี่เปิ้ล
สุทธินันท์
พี่เปิ้ลสุทธินันท์
ค่ะ
ก็นั่งคุยกันแล้วก็ <coughs> ผมก็บอกว่าผมจำพี่เปิ้ลได้เพราะพี่เปิ้ลเคยเป็นศิลปิน แล้วเขาก็บอกเขาเคยจำผมได้ผมเคยเป็นพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยเป็นตามงานนะครับ คุยไปคุยมาเขาบอกว่า คือเขาถามผมผมจะร้องเพลงอะไรผมบอกผมเลือกเพลงผู้ครองรักเขาก็อ้าวเขาเป็นลูกศิษย์ของอ่าพ่อท่านอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยผมว่าอ้าวผมผมอยากผมอยากอยากไปสันติอโศกก็แล้ววันนั้นที่มาก็มาร้องเพลงผู้ครองรัก
ค่ะ ใช่
ให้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 พ่อท่านนะครับวันนั้นแต่ด้วยความที่แบบอาจจะยังยังไม่ถึง <laughs> ยังไม่ถึงดวงยังไม่ถึงที่จะต้องต้องร้องก็ให้อาจจะต้องมาขอพ่อท่านก่อนอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็รู้จักกับพี่แดงอรวรรณพี่ผมรู้จักเพลงนี้ผมรู้จักเพลงนี้จากกับพี่แดงเพราะว่าเคยร้องเพลงที่เดียวกัน
วิเศษพงศ์
แล้วผมก็ชอบให้พี่ร้องพี่แดงร้องให้ฟังนะครับ
ใช่
แล้วก็กะว่าเดี๋ยวซีซั่นนี้จะเอาเพลงนี้มาประกวด เดี๋ยวก็ต้องแบบว่ารออีกหนึ่งซีซั่น
แต่แต่แต่ผู้ครองรักที่ที่เราเคยฟังครั้งแรกก็จากพี่แดงอรวรรณนะคะ
แล้ว
<laughs> เขาเขาร้องได้ซึ้งอยู่เหมือนกันนะคะเพลงนี้
ใช่แล้วก็พอรู้จริงๆว่าเป็นของคุณนฤตอาลีแล้วก็ฟังเวอร์ชั่น ต้นฉบับ ก็จะมีมีเมโลดี้หรือทำนองไม่ค่อยไม่ค่อยตรงกัน บ้างนิดหน่อย
ที่เขาเอาไปแปลงในคาราโอเกะใช่ไหมคะ
ของของ ใช่หมายถึงของที่พี่แดงอรวรรณกับคุณนฤตอาลีร้องว่าอาจจะมี
แล้ว
ครองมั่น ช่วงช่วงครองมั่นจะ
แล้วจริงๆคนบันทึกเสียงครั้งแรกนี่ใครคะเพลงเนี้ยค่ะ
นฤตอารี
อ๋อ
นฤตอาลี
อ่าเดี๋ยวได้งั้นคุณเปิ้ลลองเปิดซาวให้พ่อท่านฟังเลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ฟังนะครับ
ก็เลยดีเลยได้เจ้าของคนที่
ผมเตรียมลำโพงมาแล้วผม
โอ้โหเตรียมพร้อมมากเลย
อันนี้
เพลงแรก
ผมส่งให้เปิ้ลพี่เปิ้ลแล้วครับก็หนึ่งจักรวาลเขาก็เสียดายเขาบอกเสียดายพี่ต้อยมากเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะรอนะเขาบอกเดี๋ยวรอซีซั่นต่อไปรอรอปีหน้าเขาบอกปีหน้าดวงพี่ต้อยมาเพราะปีนี้มีแต่คนเก่งๆผมก็ดีแล้วล่ะครับปีนี้ผมไม่ได้ประกวดเพราะว่าให้พี่เปิ้ลเขาได้แชมป์ไปก่อน <laughs> ว่าไปเกิดประกวดปีเดียวพี่เปิ้ลผมว่าพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเอาแชมป์ไปก่อนนะเดี๋ยวผมปีหน้าผมลา <laughs> ผมมามาพยายามใหม่แต่แต่เข้ารอบก็พอแล้ว เพราะท่านครับช่วงตรงช่วงคำว่า เอ่อก็รักเขาเช่นผู้เป็นทาสทาสแพ้หรือทาสแท้ครับ
แพ้แพ้
แพ้ใช่ไหมครับอ๋อ
แพ้ไม่ใช่แพ้
นั่นสิผมร้องผมร้องคือเขาบอกมันเป็นธาตุแพ้ ผมว่าธาตุแพ้แล้วพอพอร้องในรายการ
แพ้แพ้
ใช่ในในรายการเขาให้ร้องทอทหาร
ไม่ใช่แพ้ เพราะรักก็เช่นแม้เป็นท่า
ก็เลยไม่ต้อง
แพ้
แพ้
ธาตุธาตุพอพาน
แพ้ธาตุแพ้
พอผ่าน
ธาตุแพ้ครับ
แพ้พอผ่านไม่ใช่พอไม่ใช่พอผ่าน
โอเคครับ ดีเลยครับเพราะว่าไม่งั้นไม่รู้แล้วเนี่ยเพราะว่าร้องผิดมาตลอด ต้องมาขออนุญาตก่อนไงแล้วก็ แล้วก็มันจะมีเนื้อเอ่อโน้ตตรงตรงคำว่า ผมร้องธาตุแพ้มาตลอดแล้วทีนี้พอมาดูในนี้เขาบอกว่าธาตุแท้ ผมก็เลยงง
กับกับอีกอีกประโยคที่เพิ่งทราบจากพ่อท่านก็คือคำว่าคุณค่า
คุณค่า
พ่อท่านว่าคุณค่าอ๋อคุณต้อยร้องคุณค่า
ต้องต้องร้องคุณต้องให้ผม
ไม่มีปัญหาอะไรจะลองคุณค่าก็ได้คุณค่าก็ได้ไม่มีปัญหา
อ๋อ คุณค่าก็ได้ใช่ไหมครับ ผมร้องเขาไม่ได้ร้องเขาให้ผมร้องคุณค่า
คุณค่า ก็อ่ะลองคุณค่าก็ดีกว่าลองคุณค่าลองคุณค่า
ครับ ครับคุณค่าดีกว่า
ความรักจากใจ เลอเลอเพียงไร
อันนี้คือตอน
ช่วงรอขออนุญาตเรียนเพราะท่านเมื่อวานคุณหมอพันธิวาโทรหาแล้วค่ะบอกว่าได้รับหนังสือกับดนตรีแล้วขอบคุณมากเขารอเพลงพ่อครูมายี่สิบปีเขาบอกว่าบอกอาป๊อกไปก็เงียบเรียนท่านจันท่านจันก็ว่าแค่ดีแล้วก็ไม่รู้จะประสานต่อใครอีกเขาบอกว่าพอได้เนี่ยเขาเร่งทำเลยนะคะก็บอกให้คัดยี่สิบเพลงเขาจะเอามาทำอัลบั้มเลย เห็นความตั้งใจมุ่งมั่นของคุณหมอมาก เขาบอกว่าตอนนี้ก็สิบเพลงเนี่ยเขาขอจะจะอัดให้จบในวันเดียวเขาบอกเขารู้ว่าคุณอุดมก็ไม่ค่อยว่างเขาบอกว่า
โอ้โหสิบเพลง
ช่วยคัดให้หน่อยว่าสิบเพลงที่เขาจะร้องมีเพลงอะไรบ้าง โอ้แบบไม่คิดว่าคุณหมอเขาตั้งใจพูดแบบน่าเอ็นดูมากรอพี่รอมายี่สิบปี บอกอะป๊อกอะป๊อกก็เฉย
บอกเขาอยู่บอกบอกเขาแต่เขาไม่ขวนขวายอะ
ค่ะใช่ เขาบอกแล้วพี่ก็ไม่รู้จักใครที่จะติดต่ออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเมื่อวานแบบดีใจมากที่พี่รู้จักน้องพี่มีความว่าเออพี่จะได้ทำเพลงพ่อครูแล้ว
แต่พ่อท่านแข็งแรงอยู่ครับ
เก้าสิบแล้วค่ะ
เก้า
ยังแปดสิบเก้ายังไม่ถึงเก้า
ปีหน้าค่ะใช่ใช่ แปดสิบเก้า
คุณหมอตามที่ว่าเขาร้องไว้ที่ห้องอัด
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวให้
อ่า
อาจารย์ฟัง
เขาก็บอกว่าเขาอยากร้องเพราะว่าวัยชราก็มาเยือนเร็วมากเดี๋ยวเขาจะร้องไม่ไหวกัน
นี่คือตอนอัดตอนตอนซ้อมนะครับ
ขอรักเขาชั่วฟ้าดินสลายยังยืนคล้ายดังเมฆ ลอยฟ่องบนครองคู่ฟ้า ครองมั่นประทับอุรา ครองดังจันทรา ครองฟ้า ราตรี ขอรักเขาเช่นผู้เป็นทาสแท้ ซื่อตรงแม้จะถูกนายอวดโอยไม่หลีกหนี ยอมมอบใจแล้วร่างพลีนายไม่ปราณีแม้ชีพจะปลงก็ทนเอา ในดวงใจเพราะบาป สาปใจข้าไว้เพียงเจ้า ข้ารู้ว่าตนเผลอใจไปเปล่าซื่อตรงภักดีคอยเฝ้า ก็เศร้าระกำช้ำใจ
ตอน กำช้ำแต่ไม่ไปซ้ำ
ก็เศร้า
แม้รู้เขาไม่รักเราอีกแล้วซึ่งในแคล้วครองเศร้า
ใช่ฮะ
เขาจากสู่รักเปิดไว้ คุณค่าความรักจากใจ เลอเลิศเพียงไรเสียดายอุตส่าห์ ครองมา
เพราะมาก
แม้รู้เขาไม่รักเราอีกแล้วซึ่งในแคล้วครองเศร้า เขาจากสู่รักเปิดไว้ คุณค่าความรักจากใจ เลอเลิศเพียงไรเสียดายอุตส่าห์ครองมา คุณค่าความรักจากใจ เลอเลิศเพียงไร เสียดายอุตส่าห์ ครองมา
ครับประมาณนี้ครับ
ครับครับ
ก็ไม่วันนั้นนะวันที่วันที่ร้องร้องบนเวทีครับผมไม่สบายเสียงเลยแบบว่าแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อย เอ่อจะจะมีโน้ตตรงนั้นน่ะเอ่อพูด ใช่ข้าเพียงเจ้าข้ารู้ว่าทนคือไปไปเปล่า ตรงพักดีคอยเฝ้า ก็เศร้าระกำใช่ไหมครับ ครับ แต่ผมฟังของคุณอรวรรณเขาเป็นเขาก็เศร้ารักเศร้าขึ้นสูง
ก็เศร้า
ลงต่ำใช่ไหมครับก็เศร้าระกำช้ำตะเกียบผมจะขึ้นสูงแล้วผมนึกขึ้นได้ว่าต้องลงต่ำนะนะครับก็มันจะมีอีกที่หนึ่งเอ่อครองมั่นประทับอุรา
ก็เศร้า ระกำช้ำอ่า
ต้องดังจันทรา
คลองฟ้า
ครองใช่ไหมครับลงต่ำ
คลองฟ้า
แต่ถ้าของของของพี่แดงพี่แดงอรวรรณก็จะครองดังจันทราครองฟ้า
คลองฟ้า
แต่จริงต้องลงต่ำใช่ไหมคำว่าครองมันจะมีสองสามที่อ๋อแบบว่าเป็นบุญจริงๆได้มาได้มากราบแล้วก็ได้มาทราบทราบต้นกำเนิดจริงๆเดี๋ยวถ้าซีซั่นหน้าเขาคือเขาบอกว่าให้เพราะผมสละสิทธิ์เพราะว่าป่วย ก็เขาบอกว่าซีซั่นหน้าจะให้กลับมากลับมาอีกรอบแล้วผมก็จะร้องแบบที่ถูกที่ถูกที่สุด
อืม
นะครับ ถ้าท่านพ่อพ่อท่านอนุญาตนะ คือ
อ้าวตามสบาย
คือเสียงผมตะเกียมัน ช่วงป่วยไง ก่อนร้องนะเลือดกำเดาไหลเพราะว่าเกล็ดเลือดเหลือสองหมื่นตอนนั้นไม่รู้ยังไม่รู้ตัวนะครับยังไม่รู้ตัวพี่พี่เปิ้ลยังบอกเลยโอ้ยเกล็ดเลือดกำเดาไหลแกยังมาช่วยเลย ก็พอขึ้นไปปุ๊บพอไปหาหมอหลังจากขึ้นร้องเพลงเสร็จเนี่ยไปหาหมอหมอบอกหมอบอกว่ายังเดินอยู่ได้ยังไงต้อง admit แล้ว
ค่ะ พอดีเลยค่ะ
ใช่ก็เลย
การแก้ให้ถูกต้อง
ใช่จริงๆต้องให้ถูกต้องก่อนเนาะไม่งั้นร้องผิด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 ไปนี่แบบว่า
ได้ของที่ถูกต้อง
เออเข้าใจละเข้าใจละผมเข้าใจแล้ว ว่าทำไมเขาหยุดให้ก่อนว่าอย่าเพิ่งร้อง อย่าเพิ่งร้องก็
มีเหตุ
รอซีซั่นหกนะครับข้อท่านอนุญาตก็
ได้มาฟัง
ขอบพระคุณเป็นพระคุณมาก
โน้ตที่ถูกต้องจากต้นฉบับเลย
ใช่ เนื้อเนื้อด้วยคำว่าแท้ผมร้องแท้นะครับตะกี้ เพราะผมบอกเมื่อก่อนนะผมร้องคำว่าแพ้เพราะผมฟังคุณนฤทธิ์อารี
แพ้ไม่ใช่แท้
ใช่ครับผมฟังนฤทธิ์อารีร้องแพ้พอพาน
แพ้พอพาน
ใช่แต่ตะกี้ผมร้องทอทหาร
อ่าใช่ใช่ใน
ไม่ใช่
ก็เลย
คาราโอเกะก็เหมือนจะผิดด้วยที่เขาไปร้องค่ะ
ใช่ในคาราโอเกะในคาราโอเกะก็เป็นทอทหาร
แล้วก็ก็จากชูรักเทิดไว้ใช่ไหมคะบางทีก็จะเป็นจากชูรักเชิดไว้
ใช่ใช่ ชื่อ ใช่เชิดไว้ด้วยแต่เทิดอันนี้ผมร้องเทิดไว้
สองคำเนี้ยนะคะผิดค่ะ
เทิดเทิดไป
เทิดไว้ใช่
มีหลายคำที่ผิดอยู่แล้วก็เนื้อเนื้อโน้ตที่ถูกก็
ที่ไม่ถูก
เทิดกับเชิดเนี่ยมัน ความหมายมันจะต่างกัน
ต่างกันใช่ไหมครับ
เชิดเนี่ย
ก็คือไม่
มันหมายความกลางกลาง
ครับ
คำว่าเชิดเนี่ยเชิด
อืม
มันไม่สูงเท่าเทิด
อ๋อ
คำว่าเทิดเนี่ยสูงส่งกว่า
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
เทิดทูน
ใช่
ครับ
อ๋อ
เชิดชูนไม่มี
อืมเชิดชูไว้
แต่ก็มีเชิดชู
อือหือ
เชิดชูนี่แค่เชิดชูแต่เชิดทูนนี่
อืม ค่ะ
ครับ
อืม ลอยล่องอีกนะคะบางบางโน้ตที่จะเป็นลอยฟ้องอยู่บนฟากฟ้าจริงๆใช่ในบางคาราโอเกะอะค่ะ
ครับ อ๋อ
เออ
จริงๆก็จะที่ถูกก็ต้องจะต้องเป็น
ลอยฟ้องไม่ใช่เหรอครับ
ลอยฟ้องอยู่ครองคู่ฟ้าใช่ไหมคะ
เออ
ครับ
อ๋อเนี่ยค่ะบางบางคาราโอเกะที่ที่
เออ
ใช่
ดูอะเคยผิดตรงเนื้อนี้ค่ะ
แต่ลอยฟ้องอยู่ครองสู่ฟ้าใช่
เออ
แต่แต่เวอร์ชันผู้ชายเพิ่งเคย
อ๋ออ๋อนี่โน้ต ผมผมขอถ่ายโน้ตได้ไหมครับ
เดี๋ยวพี่ยกให้ทั้งเล่มเลยเอาเพลงพ่อครูไป
ขอบคุณครับ
เขาเป็นครูสอนดนตรีอยู่พอดีอะค่ะ
ผมสอนร้องเพลงด้วยครับ
สอนร้องเพลง
แล้วเพลงนี้ผมเคยสอน
ได้ค่ะ ได้
<laughs>
ได้
ลอยฟ่องอยู่คลองคู่ฟ้า
อ่าฮะ คู่ฟ้า
ครับ
ได้ โอเค
สวัสดีครับ
ท้องฟ้ามาพอดี
ได้ค่ะ ได้ ต้องฟังมาเลย
โอเคไม่เป็นไรครับก็เดี๋ยว
ได้ค่ะ ก็ถือว่าได้มาโอกาสมากราบ
ผมสบายใจแล้วครับ
ได้มากราบต้นฉบับ
ผมไม่ผมไม่สบายใจอยู่ตั้งนานว่าทำไมผมต้องโดนบอกว่า ก่อนหน้าก่อนหน้าแค่วันเดียวแล้วก็
อืม
ไม่ได้ขึ้นร้องผมเข้าใจแล้วทีนี้ว่าต้องมาหาต้องมาหาพ่อท่านก่อนก่อนที่จะร้อง นะครับ สบายใจมากตอนนี้
ได้ได้โน้ตถูกด้วยเนื้อถูกด้วยค่ะ
ได้โน้ตถูก เดี๋ยวซีซั่นหน้า
แต่เพิ่งเคยได้ยินผู้ชายเอามาร้องนะคะปกติผู้ครองรักไม่ไม่ค่อยได้ยินจะเป็นผู้หญิงร้อง
ต้นฉบับที่ร้องมาเริ่มต้นเลย
อ๋อ
ใช่ต้นฉบับเป็นของผู้ชาย
origin ของนริศอารีร้อง
อ๋อ อ๋อเพราะว่ามาได้ฟังก็คือเวอร์ชันผู้หญิง
ออกมาหลังผู้แพ้หน่อยหนึ่ง
เพราะท่านแต่งได้ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมสุด
อ๋อ ใช่ เดี๋ยวจะมีอีกเพลงอย่างดอกฟ้าที่หมาว่าต้องเอื้อมอีตรงที่ว่าจะตายไปก็จะต่อตามจองตอนแรกร้องเป็นครอบครองชื่นเชยซึ่งพ่อท่านใช้คำเอื้อมครองชื่นเชยซึ่งโอ้โหความหมายสุดยอด
ๆโอ้โห สุดยอดจริง
ได้ค่ะโอเค
ๆบอกว่าขอ
ขออนุญาต
ผมก็เป็นศิษย์เป็นศิษย์อีกหนึ่งอีกหนึ่งท่าน
ได้ค่ะเดี๋ยวเผื่อคุณหมอ ค่ะเดี๋ยวอนุญาตรบกวนพ่อครู
ครับ งั้นผมขออนุญาตก่อนนะครับ
อ้าว
เดี๋ยวคุณหมอต่อค่ะขอบพระคุณนะคะ
ก็ทราบว่าพรุ่งนี้ทางพ่อครูและสาวๆก็จะกลับ ก็เลยแวะมาเยี่ยมท่าน
ขอบคุณมาก
เทียนชัยเรื่อง หัวเข่านะครับแล้วก็เลยชวน
เอ๊ะขอบคุณมาก
ชาวศิริราชที่ไม่เคยมามาด้วยกันครับ ครับ
หมอจะมีเครื่องชั่งน้ำหนักแบบไฮเทคเลยนะ
อะ
เครื่องชั่งน้ำหนักแบบไฮเทควัดอุณหภูมิ
อ๋อ
ว่าที่ละมา
วัด วัดตั้งแต่อะไร
เรียงไปได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ฮะก็เป็น เอ่อ ตัวชั่งชั่งน้ำหนักที่ตัวเลขเป็นไฟชัดเจน
ขอบคุณมาก
ส่วนที่วัดอุณหภูมินั่นอีกอีกชิ้นหนึ่งครับ
อีกทีนึงเหรอ
ครับก็เหมือนที่เขาใช้กันเวลาช่วงโควิดทุกๆนั่นแหละครับ
อืม
ก็เอาไว้ ใช้ประโยชน์แล้วแต่จัดสรรครับ ทีนี้ วันวันก่อนที่ เรื่องที่ว่า จะ <coughs> ดูแลสุขภาพกันทาง อุบลใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ฮะ
ก็ต้องคงไปเชื่อมกับทางนู้น
ครับอันนั้นเดี๋ยวท่านท่านศึกษาดำเนินการต่อนะครับ ไม่ต้องกราบเรียนพ่อครูนะครับ
เห็น
ครับ
หมอวันนั้นบอกว่าใส่รองเท้าหลวมๆเป็นอันตรายกลับมาพวกเรา
อ๋อ
หงายท้องเลย
เชิญเลย
คือรองเท้าใหญ่ไปหน่อย
<laughs>
ล้มนะคะ
รองเท้ามันม้วน
ครับ
เย็บ
แปด
ฟันมัน
แปดเข็ม
แปดเข็มเหรอฟันฟันมันกระแทก
อ๋อเหรอครับ
เย็บแต่ที่ปากล้มเลย
กัน
อ่าฮะฮะฮะ
แต่เข่ากระดูกอะไรก็ไม่เป็นไรไม่หัก
ครับครับครับ
โอ้
ก็เป็น
รองเท้าเขาบอกใหญ่หน่อยคิดว่าไม่เป็นไรเราก็ใหญ่นิดหน่อย
เท้าใหญ่หน่อยแล้วมันงอค่ะสะดุด
ครับ ครับฮะไม่พอดีเท้าครับ
ไม่พอดีเท้า
ครับ
เดี๋ยวทราบว่าเดี๋ยว
ก็ประมาณนี้ครับ ครับ
พ่อต้องไปเยี่ยมป้าพิญญาเหรอคะ
ใช่จะเป็นไง
พ่อคิวคิวแน่นไหมคะ คิวพ่อติดติดกันเลย
แล้ว แล้วของท่านอยู่ตรงไหนครับ
นี่วันสุดท้ายเลยวันนี้วัน
ค่ะ
สุดท้าย
ตรงไหน
พรุ่งนี้
มีอะไรต้องรีบเก็บกวาดให้หมด
จะรบกวน พ่อครูตรงนั้นครับหรือด้านนอกนะ หรือข้างใน
เรื่องเข่า
ครับ
อะไร
เดี๋ยวพ่อท่านจะไป
ห้องนี้ก็ได้
นิมนต์พ่อท่านไปเดี๋ยวผมอยู่ <laughs> คุณหมอจะมาตรวจ
อะ
จะด
เข่า
ตรวูจขา
เข่าท่านทินไทยครับ
อ๋อเหรอ อ้าวไม่เป็นไรไปเยี่ยมโรงพยาบาลนี่
แป๊บนึง
แดนตะวันนี่เอง ไป โอ้ย
ของ